สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ พระที่โดดเดี่ยวที่สุดในทิเบต ที่อาศัยอยู่ในวัดที่เงียบเหงาที่สุด ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยนะครับ ที่พระหลายรูปมักจะเดินทางเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่า เพื่อค้นหาความเงียบสงบที่แท้จริง แต่อาจไม่มีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ เหมือนกับที่นี่อีกแล้ว บนเนินดินเล็กๆ ที่ทอดยาวออกไปในทะเลสาบยามร็อกในทิเบต มีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อว่าวัดริตูโอ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นวัดที่เงียบสงบที่สุด และเป็นที่พำนักของพระสงฆ์ผู้โดดเดี่ยวเพียงรูปเดียว ที่ใช้เวลาทั้งวันในการสวดมนต์และนั่งสมาธิ ริตูโอ ในภาษาทิเบตนั้นนะครับ หมายถึงก้อนหินบนภูเขา ซึ่งเป็นหินศักดิ์สิทธิ์อายุหลายศตวรรษที่ตั้งอยู่ณที่แห่งนี้ และว่ากันว่ามันมีอานุภาพในการรักษาโรคทั้งปวง และมันยังถูกนำมาตั้งเป็นชื่อวัดที่โดดเดี่ยวที่สุดในทิเบต ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากว่า 700 ปี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในอัญมณีที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ โดยน้อยคนนักบนโลกนี้จะมีโอกาสได้ไปสัมผัส ทะเลสาบยามด็อกนั้นนะครับ ถือว่าเป็น1ใน 3ของทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ของทิเบต และการเดินทางเข้าไปยังวัดแห่งนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากว่ามันอยู่ห่างไกลมาก จึงไม่แปลกที่จะมีมนุษย์เพียงแค่ไม่กี่คนที่ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมที่นี่ ความเงียบสงบของวัดริตูโอ ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ราวกับว่ามันคือสถานที่ในตำนานที่ไม่ได้มีอยู่จริง มีรายงานอีกนะครับว่า คุณสามารถเห็นพวกแอนติโลปทิเบตที่วิ่งอย่างอิสระ และห่านหัวลายว่ายอยู่ในน้ำ พอตกกลางคืนท้องฟ้าที่นี่นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวมากมาย ที่สะท้อนกับพื้นผิวของทะเลสาบ ราวกับเป็นดินแดนแห่งเทพนิยาย และที่น่าสนใจก็คือ ที่วัดแห่งนี้นะครับ มีพระเพียงรูปเดียวเท่านั้น ที่อาศัยอยู่ที่นั่น คืออาหวางพินกัว ที่ใช้เวลาทั้งวันในการนำน้ำจากทะเลสาบขึ้นมาบนวัด สวดมนต์ และก็นั่งสมาธิ อาหว่างเป็นพระรุ่นล่าสุดที่คอยเฝ้าดูแลวัดริตูโอ ที่เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระรูปอื่น สืบต่อกันมานานหลายศตวรรษ และถ้าท่านมรณภาพสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะถูกพระรูปอื่นเข้ามาอยู่อาศัยต่อ และนี่นะครับ เป็นเรื่องราวของความศรัทธาของพระทิเบตที่ต้องการแสวงหาความสงบที่แท้จริง ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่านี่คือหนึ่งในสถานที่สุดมหัศจรรย์ของชาวทิเบตที่ถูกลืม และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central และเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันในที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ